ครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมา สอน ทำตาแบบนี้นะครับ อันนี้มาผมนะครับคือ คือผมแต่งไปเรื่อยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอเคลียร์ตัวละครก่อนนะครับรอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเคลียร์ตัวละครเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นผมขอเอา ท่าทางที่มันเรียบง่ายกันนะครับ ท่าทางนี้กันนะครับ ผมมาตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเลือกตาไหนก็ได้นะครับ ตานี้หรือตานี้ก็ได้วันนี้ผมจะทำสามแบบแบบรวดเร็วนะครับ แบบที่หนึ่งคือแบบนี้ครับ แป๊บนะครับผมต้องขยาย เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็น ทุกคนให้เอาสีตามใจคุณผู้ชมเลยนะครับ ผมหาเอาเป็นอันนี้ เปลี่ยนสีตรงเส้นได้นะครับ พอทุกคนเลือกสีตาจำใจเสร็จได้ทุกคนไปรูปจมูกกับแก้มนะครับ ไปเลยครับ ให้ทุกคนเอาตรง อันนี้นะครับเผื่อบางคนไม่เห็น เอาตรงอันนี้นะครับ กดตรงรูปไปทางนี้นะครับ โอเคครับ กดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะตาหายไปนะครับ โอเคครับทุกคนให้มาตรงตาเหมือนเดิม ให้คุณผู้ชมกดมาที่ข้างล่างรูปตาครับ ให้คุณผู้ชมนั้นเลือกตาเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ครับ โอเค กดเริ่มเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเลือกสีอ่อนๆเลยครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมไปลูบซ้าย ซ้ายขวานะครับแต่ใครไม่รู้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ กดไปตรงรูปข้างล่างตาเหมือนเดิมครับ กดขยับไปเรื่อยๆครับ กดขยับให้มันสวยงามเลยครับ อันนี้ผมจะทำแบบเวอร์ชันเร็วๆนะครับ นี่ครับพอทุกคนกดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ไปตรงตาแล้วครับ ให้ทุกคนเลือกคิ้ว ไปที่หน้าที่สี่นะครับ เก็บหน้าสุดท้าย แล้วให้ทุกคนนะครับ เอาคิ้วตรงนี้ครับ คิ้วตรงตรงตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้ไปเหมือนเดิมครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ตรง ตรงเมื่อกี้ครับที่เราขยับดวงตา
วันนี
กดไปที่ข้าง้ล่างดวงตา ให้ทุกคนขยับลงมานะครับ
เรา จะ สองจุดนะ
จากนั้นให้ทุกคนอย่าลืมเปลี่ยนสีด้วยนะครับ ผมจะเป็นสีดำ
สองอันนะคะ
จากนั้นให้ทุกคนไปรูปเสื้อครับ
ไปที่
และไปตรงรูปแว่นตาครับ ให้กดไปอันแรกครับ
สองสอง
ให้ไปที่หน้าห้านะครับ
แล้วก็จะเป็น
แล้วก็เอาตรงนี้ครับ
โอเค
โอเค
ค่ะ
ทุกคนเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะครับสีชมพูสีเหลืองอะไรก็ได้
นะคะ ที่ตายอยู่กันได้
แต่ผมขอเป็นสีเหลืองนะ กดไปที่เดิมครับ แน่นอนว่าก็ต้อง
เราก็ติด
กดไปตรงนี้
ความหมายนะคะความเหมือน ไม่มีอะไรใส่
แล้วก็ต้องกดไปทางนี้อยู่แล้วครับ กดไปเสร็จให้กดไปรูปไอ้ที่เราใส่เมื่อกี้นะครับ
ก็ถูก
ให้ทุกคนปรับให้มันสั้นลง
สี่สี่ เราก็จะเลือก รูปร่างเป็นแบบนี้ก็ได้
อย่างนี้นะครับ เท่านี้เราก็จะได้
นะคะ
แบบนี้แล้วครับ และถ้าทุกคน อยากจะให้มันดูสวยกว่านี้ให้ไปตรงรูปเสื้อเหมือนเดิมครับ ไปแว่นตาเหมือนเดิมครับ
เออ
ให้ทุกคนไปตรงข้างล่างที่เราเอามาใส่เป็นสีเหลืองๆนะครับ
ดูเหมือนเรานะคะเหมือนอันนี้ ที่เรา
ให้ทุกคนไปที่หน้าสามนะครับ
เป็นนี้ติด นะคะ
แล้วทุกคนก็กดไปอ่านอันนี้ครับ
เดี๋ยวเรา จะเดี๋ยวเราจะติดตรงนี้เป็นตัวเขาจริงๆนะคะ
ทุกคนก็เปลี่ยนสีให้สวยๆตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับ แต่ผมขอเป็นเอาออกชมพูชมพูแดงๆ
เออ เออนะคะ
ให้แล้วกัน
ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาเรียนนะคะ
โอเค ให้ทุกคนไปตรงที่เดิมครับ และกดไปข้างล่างแววตาครับ
แป๊บนึงนะคะขออนุญาตอ่านนะคะ นะคะผู้ชม
นี่ครับ ก็จะได้แล้วครับ
แล้วนะคะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มเป็น
แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะที่อยากจะ
รอยกงรอยแก้มก็เพิ่มได้นะครับ
แต่
นี่ครับ
แล้วแต่ตามสบายคุณนะคะสบายนะคะ
โอเคแล้วคุณสงสัยว่าผมจะเอาคิ้วยังไงครับ ถ้าทุกคนไม่อยากเอาคิ้วก็ได้นะครับ แต่ให้ทุกคนไปตรงรูปหมวกครับ ไปอันแรกครับ
โอเค
ให้ไปหน้าที่สิบครับ เออไม่ใช่หน้าที่สิบ หน้าที่เท่าไหร่หน้า เออ เออไม่ใช่อันนี้
เออ
ไปที่หน้าที่สิบครับ ใช่ครับ ไปที่หน้าที่สิบนะครับ แล้วก็กดเอาหูธรรมดาครับ แล้วก็เลือกสีเลยครับ ผมขอเป็นสี
นะคะ
น้ำเงินนะครับ
ก็จะใช้ ผม
จากนั้นให้กดไปที่เดิมครับ และขยับหูครับ
ไปแบบนี้ เราทำที่ ค่ะ ได้นะคะ เออ นะคะ เออ แล้วแบบนี้ก็เปลี่ยนนิดนึงก็ทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งร้านใหม่กัน
อย่างนี้เลยครับ อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ให้ไปหน้าที่สิบแล้วก็กดเอาหูธรรมดาครับ
เออ แล้วก็ทำที่เปลี่ยนเราทำงานไปที่เรา
เปลี่ยนสีด้วยนะครับ เปลี่ยนสีอะไรก็ได้แล้วแต่ครับ แต่วันนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่สามตานะครับ เดี๋ยวคลิปนานเกินครับ
เออนะคะ เออ ถ้าเป็นสีขาวเออเป็นสีน้ำเงิน เออเป็นสีแดงแดงนะคะ สีสีแดงนะคะ สีสีนะคะ
นี่ครับ
นะคะ
ครั้งนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตาที่สองกันเลยนะครับ เออไม่ต้องสงสัยนะครับ อันนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตัวละครสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ แบบที่สองเราก็จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แบบที่สองเราก็จะใช้ตาใกล้เคียงกันนะครับ คือตานี้ครับ ไม่ใช่ตานี้ ตานี้ครับ โอเคครับ ให้ทุกคนเปลี่ยนสีนะครับ แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูชมพู
เออ
แน่นอนครับ เอาแววตาเหมือนเดิมครับ
เออ
เอาแววตาอย่างนี้ครับ แล้วก็ปรับเป็น สีชมพูเลยนะครับ โอเคครับ เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ต่อไปนี้เราจะก็จะทำแบบว่าแบบ อืมนี้ ให้ทุกคนไปที่แว่นตานะครับ
เราเอาไป กันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันจะไม่เรียกของเพื่อน
ทำเป็นขนตาได้นะครับ
ของเพื่อนก็จะเป็นของเรา นะคะ
นี่ครับ เราก็จะได้ขนตาแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะเอา อืม เราก็จะเอาอันนี้กันนะครับเปลี่ยนสี
วันนี้นะคะเราคนนะคะว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลาที่
เป็นสีแดงเข้ม
จากมันกินข้าวแล้วนะคะ เราจะทำอะไรนะ นะคะ อืม อืม ทุกคนไม่รับไม่เรียกนะคะ เออนะ ทุกคนค่ะ
นี่ครับ
เราต้องมีสีสักแก้วนะคะ ไอศกรีม
แล้วใครรู้สึกว่าอันนี้มันเข้มไปหรือเปล่า ทุกคนก็ปรับสีอ่อนได้นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไป เราก็จะทำเป็น แววตากันนะครับ เอารูปหัวใจนี่แหละครับ เอาเป็นสีขาว แล้วก็จะทำเป็นลายตกแต่งนะครับ ทำลายเป็นตกแต่งสีชมพูนะครับ โอเคครับก็เสร็จแล้วสำหรับตาแบบที่สองนะครับ นี่ก็คือตาแบบที่สองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตาแบบที่สามกัน โอเคครับท่านผู้ชมตาต่อไปนะครับ เอ้ยจะปิด โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นตาอันนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ ให้เอาตาแบบนี้นะครับ ผมยาวสีเหลือง
ตอนนี้เราอัดมาสิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะผม
โอเคครับ
ก็คือแต่ว่า มัน ผู้ชายเยอะมาก
เขาก็หันแบบนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสี ส้ม พร้อมเอาสีนะครับ น้องทำนะครับ
ไปที่ที่
โอเคครับผมจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมจะเอา เป็นเลยนะครับ อันแสนสวยเป็นไงครับท่านผู้ชมตะลึงกันไปเลยสิครับ จากนั้นเราก็ต้องแน่นอนว่าเราก็ต้องมีเกมใช่ไหมล่ะครับ
อ๋อ
แน่นอน ผมจะเอาอันนี้ครับ ท่านผู้ชมเลือกได้นะครับ
โอเคไม่ใช่เป็นเองนะคะ เออค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา เป็นฉากมาค่านะคะให้ผมจะให้ มาค่าผ้านะคะ เอามาจากนั้นผมนะคะผมจะมีหนึ่งตัว ของนี้ค่ะ
ผมทำผิด
นะคะ เราก็ไปดู เอาเป็นฉากสั้นนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในเต็นท์ไง เออนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องมาหาเตียงนอน เตียงนอนก็จะอันแข็งๆหน่อยนะ เอออันนี้คือกระเป๋า
โอเคครับ ต่อไปให้คน
อะไรนะคะ
เลือกตัวแก้มมันนะครับ โอเคครับ สามแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเลยนะครับ มาครับ นี่ครับ ชอบแบบไหนกันเอ่
แล้วเราก็เราก็เอง
ย อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย